นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อภิทเรถะกัลยาเน ปาปาจิตตังนิวารเย ทันทังหิกะระโตปุญญัง ปาปัสสมิงรมตีมโน ติ บัดนี้จักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในปาปะนิวารณกถา พรรณนาสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาประดับสติปัญญาส่งเสริมเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ของท่านสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ผู้ขวนขวายใฝ่ใจในการบำเพ็ญกุศลความดี อันเป็นการสร้างพื้นฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมสัมมาปฏิบัติตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันธรรมสวนะ หรือวันพระ เป็นวันฟังธรรม ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด
สิสามิติสิการะกาเลคามิสามิติสิกขากรณียา นาภาหุปจา นัตตา สังขารา นัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขารานังอนิจจัง โลหันโต สัญโยปาทานังขันโท เกวิเน ติ